ค่ะ พบกับจงออนทัวร์ครัวใต้ค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ พบกับออนทัวร์ครัวใต้ช่องเรานะคะ วันนี้
วันนี้เราจะมาทำเราจะมาทำเมนูแกงไตปลาค่ะแกงไตปลา บานๆอ่าคนใต้นะคะเพราะว่าที่เราเป็นอยากกินก็เลย จะห้ามเมนูอะไรแถวนี้ก็เลย วันนี้จะเอามาทำให้ทุกคนได้ลองไปทำตามกันเลยค่ะ
แกงเคยปลาที่เขาใส่กับขนมจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกินกับขนมจีนก็ได้กินข้าวสวยก็ได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ วันนี้ว่ามีมีอะไรบ้างค่ะทุกคนมาเดี๋ยววัตถุดิบมีอะไรบ้าง อ่าวัตถุดิบหลักก็คือ อันนี้คือเคยปลานะคะนี่คือเคยปลาค่ะ
เคยปลานี่คือกะปิปลาเหรอคะ
ไม่ใช่ กะกะปิปลาแหละแต่ว่าไม่ใช่กะปิเดี๋ยวมาใส่เกงให้เราอันนี้มัน อันนี้มันไม่ใช่ใช้ใส่แกงแต่ว่าเอามาต้มเพื่อจะใส่ในแกงเคยปลา
อ๋อ
อ่าอันนี้มันคือเคยปลาไตปลามันคนละแบบกันนะไตปลาจะเป็นอันนี้เป็น
อ๋อ อ๋อ ถ้าเกิดเป็นภาษากลางเขาก็จะเรียกน้ำพริกที่เอามาทำแกงไตปลานะคะ
อันนี้มันไม่มีความเผ็ดเลยนะ มันมีเฉพาะเนื้อปลาอันนี้เห็นไหมอันนี้เครื่องแกงอยู่นี่
ใช่เหรอคะ อ๋อ อ๋อ
อันนี้เรามาจะเราจะมาดูวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ มีเคยปลา
ค่ะ
มีปลาย่างค่ะ ปลาย่างนี่คือปลาอะไรก็ได้เลย ปลาอะไรก็ได้ค่ะ ทุกคน ทุกคนกินปลาได้แต่ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีผักค่ะ ผักอะไรก็ได้ที่มีในตู้เย็นมะคงมะเขือฟักแฟงแตงโมอันนี้อันนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ น้ำเต้าค่ะ น้ำเต้า
อัน อันนี้น้ำเต้าเหรอคะ
ค่ะ อันนี้น้ำเต้าค่ะ อันนี้ปลาตายกันเราน้ำเต้าค่ะน้อง
อืม อ๋อ ภาษากลางเราเรียกฟักทองนะคะ
ค่ะค่ะที่อันนี้หัวมันค่ะหัวมัน
คือ
นะคะมะเขือนะคะ อันนี้มือเราต้องคนล้างมาเลยนะคะทุกคน
ค่ะ
อันนี้คือเราเทน้ำเกลือไว้เกลือไม่มันดำแล้วก็มีตะไคร้
ปะ
หอมแดง ใบมะกรูด ลูกเกลือ ตัวฟักยาว ไกลซอยค่ะ มีเกลือ มีน้ำจีมีชูรส แล้วก็ โรยมาต้มเคยปลาก่อนค่ะทุกคน
อ่ะ เราพร้อมกัน
อันนี้นะคะ เรามาต้มน้ำเคยก่อนค่ะ ก็คือใส่ ใส่ไข่ค่ะไข่ในตุกน้อยๆนะคะไข่ค่ะหอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อไม่ให้ เคยปลาเราข้าวค่ะทุกคนไปมาคูดเนี่ยค่ะคือที่ใส่ลงไปมันน้ำมัน ก็ต้มต้มเคยปลาก่อนนะคะ ถ้าไม่ต้มโคนนั้นในในคือปลาเนี่ยมันมีคือปลาต่างตัวเนาะเข้าใจไหม
อ๋อ
คือปลาต่างตัวปลาปลาเล็กปลาน้อยนะ
จ้ะ
อืม
อ๋อปลาเล็กปลาน้อยเขาเอามา
ใช่ก็มันมันกันมันมันเลย
ตามมานั่น อ๋อ
อ่า นี่นะคะ โรน้ำเดือดนะคะโรน้ำเดือดโกน คว้างต่างโรน้ำเดือด
อ่า
อันนี้น้ำเดือดเลยนะคะทุกคนเราเอาขุยปลาค่ะใช้เลยนะอันนี้มือมือล่างแล้วนะคะทุกคนมือล่างเรียบร้อยไม่เดียว ไม่ต้องกลัวเลยค่ะเราทำกินกันในครอบครัวค่ะ
เราทิ้งทำกินในครอบครัว
อ่า
กินง่ายๆเหนื่อยง่าย
เดี๋ยวนะคะทุกคน นี่นะคะแพ็คมาอย่างนี้โอ้มาอย่างนี้นะคะ ขุยปลาอ่าเดี๋ยวค่ะ ใส่ลงไปเลยทุกคนใส่เลยนะคะจับขึ้นใส่ลงไปเลยอ่า เป็นไงโอ้ เดี๋ยวเองจะได้กิน
กลิ่นเคยปลานี่คือคล้ายกับปลาร้าของอีสานเลยนะคะ
อืมใช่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  มัน
กลิ่นคือกันมากเลยค่ะ
ปลายกันเลยน้องมันมันมันแตกแตกต่างกันเลย อ่า
แต่คือพูดง่ายคล้ายๆปลาร้าภาคใต้อะค่ะ
ทุกคน ตอนนี้นะคะ ตอนนี้คือว่า คือปลาเราก็เลือดลงแล้วค่ะละลายไปเลยนะคะเลยให้คือปลาละลายนะคะทุกคนละลายแล้วก็ ปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะน้อง น้องนอวัดนอวัดวัดคน
อ่า
คน
อันนี้ไหนวะคะ
นี่นี่นี่อันนี้คือภาษาไทย้วัด
โอ อ๋อ
ในในน้องน้องพูดดิ
บ้านวัก
วัดน้องวัด
วัก
อ่าภาษาไทยวัด
อ๋อภาษากลางบ้านเราเรียกกระบวยกลมนะคะกระบวยตักแกง
อืม เสร็จแล้วนะคะทุกคนพอมันละลายแล้วเราก็เอาผ้านะคะทุกคน จับนะคะวางนะคะทุกคนมันโดนนะคะ
Thank you.
แล้วก็ จับเก่ามาโค้งนะคะ อันนี้คือโค้งนะคะ โค้งกับเปลือกเช็ด
ไม่จบมันก็ไม่ได้ซีเรียส
นะคะทุกคน พอเราต้มตั้งแต่มันจะมีนี่นะคะทุกคนด้วยไกลเลยค่ะมันจะมีเศษก้องก้องปลาเป็นกลางก้องปลานะคะเพราะว่ามันเป็นเคยเคยปลาไงมันก็เลยเป็นเศษก้องปลาเนี่ยค่ะ
เราเรียกก้างปลาหรือว่ากระดูกปลา
มันก็เลย ใจค่ะน้องมันก็เลยต้องกรองกรองเปลือกเอากลางเนี่ยเอาเอาน้องยิบอันนี้ใส่เนี่ยโม่เลยค่ะไปเลย ใส่ลงไป ดีนะคะระวังร้อนนะคะ
เห็นไหมคะมันจะไม่มีกระดูกปลาให้เราเห็นเลยนะคะ
มันจะไม่มี
มันจะไม่มีเศษของปลาให้เรา
เราโค้งกันเลยนะคะทุกคน ติดก้อยเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวดูว่าเมื่อวาน
ค่ะ
น้ำก็ของน้ำคืนเนี่ยมันมันโดนไปเลยนะคะทุกคนก็เลยเอาเครื่องแกงนะคะทุกคน เครื่องแกงเดี๋ยวเราเตรียมมาเลยเครื่องแกงใต้นะคะทุกคน
อันนี้คือเครื่องแกงอะไรคะ
เครื่องแกงใต้ เครื่องแกง แกงไตปลาค่ะ
อ๋อเครื่องแกงไตปลา
แกงไตปลาเลยค่ะอ่า อันอันนี้คือความจบเป็ดหมาเป็ดน้อยแล้วแต่ก็ จบนะคะถ้าว่าไม่จบเป็ดหมากากาลดเครื่องแกงลงสักนิดก่อน เพราะว่าอันนี้เป็นคนที่ว่ากินกินเป็ดหมาค่ะก็เลย ก็เลยแบบถ้าแกงไตปลาไม่เป็ดมันไม่รู้เลยทุกคน มันจริงคือคือบอกที่นี่อันนี้คือเราว่าคนคนนะคะคนกวนกวนเนาะกวนเนาะกวน
ภาษากลางเขาเรียกคนค่ะคน
กวนกวน
ภาษาใต้เรียกอะไรกวน
กวนกวนเก่ง กวนเก่งเอาวัดกวนเก่งตีน้องอ่าภาษากลางไม่ว่านะ
อ๋อ อ๋อ ภาษาใต้ก็ คนค่ะคน
คนแล้ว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 อันนี้คนไหม
คนแกงค่ะ คนค่ะแต่คนคนละแบบค่ะ
อ๋อคนละแบบโอเคแต่ทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยวคนในกระดาษสีโรให้ น้ำน้ำน้ำเก่งมันเดือดนะคะเรามาทำปลากัน นี่นะคะ
อ๋อ
ที่ทำเป็นกินเติบๆกันเนาะ
ค่ะอ๋อ
มันจะกลับมาเติบๆไหม
ภาษากลางเขาเรียกฉีกชิ้นใหญ่ๆหน่อย
เออนั่นแหละกินเติบๆค่ะเพราะว่าถ้าว่ากินเย็ดรู้ไหมใจ
ค่ะ
รู้ไหมใจ
ทำไมอะคะ
มันนี่ปลามันกินเนี่ยเจ๊กๆเลยเนาะ
อ๋อ
อ๋อนี่คือ
มันจะเป็นชิ้นคือแบบมันจะแตกกันเหรอคะ
เออนั่นแหละน้องเออคือทำกินเต้าๆแบบนี้มัน เอาแต่ความจบนะแต่ว่านะบางคนจบเล็กๆกันเร็วเต้นะคะ เดี๋ยวกูเหลือมันหลังเหลือให้ โอเคค่ะ อ่าก็ได้ก็ได้ค่ะขนาดนี้นะคะหน้าตาค่ะ ขนาดนี้ค่ะ เอาละค่ะทุกคน น้ำแกงกันเดือดเลยนะคะเราก็ใช้อันนี้ค่ะ หัวมันค่ะหัวมันกับ น้ำเต้าหรือว่า ภาษากลางฟักทองนะคะอ่านั่นแหละใส่ลงไปเลยค่ะเพราะว่า
ฟักทอง ที่บ้านเรียกฟักทอง
เพราะว่าน้องรู้ไหมใส่ใส่นี่โกน
ทำไมถึงต้องใส่อันนี้ก่อนล่ะคะพี่
อันนี้มันเปื่อยยากน้องมันเปื่อยยาก
อืม
น้องก็จะว่าเปื่อยยากไหม ไอ้ที่ว่าน้องก็ได้ไหมคะ
ฟักทองมันคือฟักทองกับมันนี่คือจะเปื่อยยากใช่ไหมคะ
ค่ะใส่ลงไปก่อนน้องเลยค่ะ ใส่คนไอ้ลูกเกลืออะไรแบบนี้เนาะทั่วอะไรมันพวกหายค่ะ อ่า ความโม่ค่ะน้องความโม่เลย
ค่ะ
อ่า โอเคโรโรสัก หนึ่งถึงสองนาทีนะคะเดี๋ยวเรามาใส่วัตถุดิบตัวอื่นค่ะ นะคะอันนี้ปั้นไปเดี๋ยวหนึ่งถึงสองนาทีนะคะเราได้ลูกเกลือ อ่ะเดี๋ยวขึ้น ลูกเกลือค่ะนะคะ ใส่ลูก ใส่ตัวฟักยาวค่ะ กับลูกเกลือพวง
มะเขือพวง
กับเกลือบวงอร่อยอ่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะแล้วก็ เสร็จเลยนะคะใส่น้ำน้ำกะทิค่ะอันนี้ซุปไก่ซุปมันนะคะแต่ว่าทีนี้คือต้มอะไรเยอะๆนะใส่น้ำกะทิค่ะ ใส่นิดนึงเดี๋ยวเจ๊ก่อนตัวมาใส่ เสร็จแล้วค่ะปรุงค่ะปรุงเลย ปรุงปรุงกินได้เลยค่ะเดี๋ยวแป๊บเดียว หรือว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะนิดนึงคืออะไรทุกคนไม่ต้องใส่หมานะคะบอกว่าตัวเดียวมัน มันเค็มค่ะคือน้ำมันเค็มเดียวไม่ต้องใส่หมานะคะชิมก้นก็ได้ทุกคนว่าเค็มหรือไม่ใส่ไปได้นิดนึงค่ะ แล้วก็ปลานะคะใส่ลองเปิดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละค่ะ ถ้าไก่ตกมาก็ใส่มาไก่จะไม่เละค่ะอ่า
แล้วก็คนเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ปิดปิดกว้างเลยน้อง ปิดกว้างประมาณนี้สองนาทีค่ะทุกคนกาเรามาชิมกันตอนเดียวว่าร่อยแม่ค่ะ ทุกคนกาเดียนบอกว่าแล้วก็ฉีกไปคูเลยค่ะทุกคนไปมาคูนะคะฉีกค่ะถ้าทุกคนไม่จบก็ไม่ต้องใช้เดี๋ยวก็ใช้ค่ะมันน้อง ว่าอืมหล่นหม้อเลยพี่น้องทุกคนลูก หล่นหม้อกับกลักเลย คือว่าเดี๋ยวเจ็ดค่ะทุกคน เจ็ดเดียวค่ะอืมฉีกแบบคูใช้ค่ะ อันนี้ค่ะไก่จ้อยนะโอเคค่ะ
ตะไคร้ซอย
ทีนี้อีกประมาณสองนาทีค่ะเดี๋ยวเรามาจิ้มกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะทีนี้ ลองพลิกแก้ได้เลยค่ะกรอบได้เลยนะคะ
ค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ
ค่ะหน้าตา นะคะทุกคนนี่เรามาชิมกับน้ำจีนนะคะ
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
อันนี้ลูกเต้าของอายนะคะ เดี๋ยวตอนนี้
เราจะมาชิมกันแล้วนะคะ
ชิมเลย
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ระวังร้อนน้องนะ
อืม อร่อยค่ะ
ร่อยไหมอ่าเดี๋ยวเราไปจิ้มแล้วนะ
อร่อยค่ะ
อันนี้อันนี้ดีมก็น้อยเดี๋ยว
อร่อยค่ะ
ไม่เค็มใช่ไหมน้อง
ไม่เค็มค่ะ รสชาติกำลังดี
อืม ใส่แรงอกพี่น้องเออตั้มเลยพี่น้อง
สุดยอดเลยค่ะ แปลว่าอะไรคะ
เนี่ย ใส่แรงอกนี่มาถึงว่ามันคือตัวอะไรมันร้อยมันภาษาใต้คือว่าร้อยมามันข้าวกันพอดีเลยค่ะ
อืม
โอเคทุกคนวันนี้นะคะทุกคนลองไปทำกันเลยนะคะไอ้แกง เคยปลาตายค่ะ
เขาเรียกว่า แกงไตปลาค่ะภาษากลางเราเรียกแกงไตปลา
อ๋อกับบ้านบ้านพี่มันมีแกงไตปลาเคยปลาอะไรอย่างเลยน้องนะ
ค่ะ ค่ะ
คือวันนี้ก็คือฝากไว้ตามนี้นะคะทุกคน คลิปหน้าเราจะทำอะไรใช่ไหมโห
ใช่ค่ะคลิปหน้าเราจะทำอะไรกัน
เรามาเล่กันอ่า
ช่วยมาแลกันดูมาช่วยกันดูว่าเราจะทำอะไรกันอีก
อ่ามา ช่วยกันติดตามช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อสำหรับวันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ